วิธีการทางสุขศึกษา บทที่ 3 วิธีการทางสุขศึกษารายกลุ่ม การสุขศึกษารายกลุ่ม เป็นกระบวนการจัดประสบการณ์เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพของกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นกลุ่มตามปัญหา กลุ่มความต้องการ กลุ่มความสนใจ กลุ่มอาชีพ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเยาวชน กลุ่มพ่อบ้าน ในแต่ละกลุ่มจะเป็นการรวมตัวของบุคคลที่มาจากหลายครอบครัว หลายที่ หลากหลายปัญหา ซึ่งเบื้องต้นก็จะเกิดความแตกต่างระหว่างบุคคลอยู่แล้ว เมื่อมารวมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน แต่กระบวนการจัดการดำเนินการทางสุขภาพ เพื่อที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายจำนวนมาก เกิดการเรียนรู้ เกิดทัศนคติที่ดี ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน ดูจะเป็นการยุ่งยากและประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายได้ช้า หรืออาจไม่ทันการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ฉะนั้นผู้ดำเนินงานทางสุขศึกษาจะต้องเลือกวิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยอาศัยเครื่องมือ เทคนิค วิธีการ วัสดุอุปกรณ์ สื่อ เทคโนโลยี ตลอดจนความสามารถของผู้ดำเนินงานสุขศึกษาในการจัดกิจกรรม จัดประสบการณ์การเรียนรู้กับกลุ่มบุคคลจำนวนมาก ซึ่งจะต้องใช้เวลาเตรียมการวางแผนในการเลือกวิธีการให้ดี โดยเฉพาะจะต้องพิจารณาถึงจำนวนบุคคลเป้าหมาย ความต้องการของกลุ่ม ปัญหาของกลุ่ม ความเร่งด่วนของปัญหา ความยากง่ายของปัญหา บุคลากรที่เกี่ยวข้อง สถานที่ เวลาในการดำเนินการ โอกาส เครื่องอำนวยความสะดวก การประสานงานงบประมาณ จะต้องมีคุณภาพ และมากพอกับการดำเนินงาน และจำนวนของกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนั้นผู้ดำเนินงานสุขศึกษา จะต้องพิจารณาถึงสิ่งที่มีอะไรที่ยังขาดอะไร เรื่องใดที่ทำได้และทำไม่ได้ หรือสิ่งใดที่ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่น หรือบุคคลอื่นเป็นต้น การดำเนินกิจกรรมกลุ่มส่วนใหญ่ในทางสุขภาพ มักจะจัดทำในรูปของการทำโครงการทางสุขภาพ เช่น โครงการต่อต้านยาเสพติด โครงการรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์ โครงการเปิดไฟใส่หมวกเหล่านี้เป็นต้น ในแต่ละโครงการก็จะมีการนำวิธีการทางสุขศึกษาหลายๆวิธีมาใช้ประกอบกับกิจกรรมการดำเนินงานโครงการ เช่น โครงการต่อต้านยาเสพติดในกิจกรรมอาจจะใช้วิธีการบรรยาย วิธีเชิญวิทยากร วิธีอภิปราย วิธีการระดมสมอง วิธีศึกษาดูงานมาใช้ร่วมกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ผู้ดำเนินงานสุขศึกษาควรทำความเข้าใจและเลือกใช้วิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม และเกิดประโยชน์ตามความต้องการ วิธีการทางสุขศึกษาแบบอภิปราย เป็นกิจกรรมที่จัดให้กลุ่มเป้าหมายได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้หรือประสบการณ์ ให้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรม ร่วมแสดงความคิดเห็น เป็นการพัฒนาความคิดซักถาม และตอบปัญหาซึ่งกันและกัน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในห้องเรียน ส่งเสริมมนุษยสัมพันธ์ต่อกัน การอภิปรายจะช่วยให้ผู้ดำเนินงานสุขศึกษา รู้สภาพปัญหา ความสนใจ ความต้องการ ทางด้านสุขภาพของกลุ่มเป้าหมายได้ ผู้ดำเนินงานสุขศึกษาควรจะเตรียมเด็กให้พร้อมที่จะอภิปราย เลือกหัวข้อในการอภิปรายที่เหมาะสมกับความสามารถ เพราะบางเรื่องอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งจนเป็นสาเหตุของการทะเลาะแตกแยกกันระหว่างกลุ่มเป้าหมาย บางเรื่องอาจจะ